รุ่นนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่ตัวนี้โปรนะลูกค้านาทีทอง ให้โปรพิเศษนะคะพี่จากปกตินะรุ่นนี้จากสองเจ็ดเก้าลูกค้าที่เคย เอฟ จะรู้เลยรุ่นนี้นะคะ ให้พิเศษนะพี่จากสองเจ็ดเก้าเอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะคะพี่ตัวนี้นะผ้าสวยและทรงดีมากๆงานปักสวยๆเลยค่ะพี่เซ็ตสองชิ้นนะคะพี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟนะคะตัวนี้เนื้อผ้าค่ะจะมีน้ำหนักนะตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าดีมากๆผ้าซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดด้วยเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนพี่ตัวเสื้องานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่งานเป็นคอกลมแล้วก็แขนใส่สบายยับนิดนึงนะคะพี่แกะมาจากซองนะตรงนี้นะพี่เป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกรีนนะปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตกแต่งกระดุมเฉียงอย่างนี้นะพี่เห็นนะตรงนี้เป็นกระดุมเฉียงนะคะพี่ส่วนด้านหลังนะคะพี่ เรียบๆแบบนี้นะคะพี่ผ้ายับนิดนึงนะเราแกะออกมาจากซองนะเนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ผ้าเทปตัวเดิมเลยผ้ายืดเวฟนะเนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดใส่ยาวๆเลยค่ะพี่ตัวเสื้อก่อนนะอกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วนะความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะคะพี่ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะกางเกงคือทรงสวยมากบอกเลย ลูกค้ายับนะแต่สวยนะตัวนี้เราแกะมาจากซองพี่ซักนะคะพี่ก็ทิ้งตัวเหมือนเดิมนะกางเกงค่ะพี่เอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบนะความยาวกางเกงสามสิบไอ้สามสิบเก้านิ้วนะพี่สะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายค่ะแล้วก็กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะบอกเลยคุ้มมากๆแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยนะทั้งเซ็ตเลยค่ะพี่ให้พี่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นจากสองเจ็ดเก้านะคุ้มมากๆตัวนี้นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะเวลาพี่สั่งด้านหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเทานะเซตนี้เข้าเซตแบบนี้เลยเซตสีเทาค่ะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นคุ้มมากๆและอีกถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเทานะเซตนี้เข้าเซตแบบนี้เลยเซตสีเทาค่ะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นคุ้มมากๆและอีกหนึ่งเซตนะคะพี่ เซตนี้จะเป็นเซตสีดำค่ะพี่ ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเซตสองชิ้นราคาดีมากๆบอกเลยคุ้มมากๆหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะถ้ารับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าเซตสีดำเข้าเซตทั้งเสื้อทั้งเกงนะ และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้ค่ะ เซตสีเทานะคะพี่สวยๆและงานปักอย่างดีอย่างนี้เลยหนึ่งแปดห้าเท่านั้นมีนิดเดียวนะคะพี่ด่วนเลยนาทีทองใครดีใครได้นะ